เริ่มเกมครึ่งเวลาแล้วสองโดยเจ้าเซมธชาติยิงลูกนี้แล้วก็ ยังเข้ามือผู้รักษาประตูพนาชัยรับบอลเอาไว้ได้เจ้าเซมธชัยครับธชาติเจ้าเซมธชัยครับธชาติแล้วก็เจ้าบอลลูกไฟมาหรือไม่แล้วก็พนาชัยปัดทิ้งออกมาบอลลูกไฟมาหรือไม่แล้วก็พนาชัยปัดทิ้งออกมาบอล เจมสมพงษ์ยิงลูกพงษ์ยิงลูกนี้แล้วก็ผู้รักษาประตูพนาชัยยังกระโดดปัดเอาไว้ได้ บอลยังอยู่ที่เจ้าเจมส์สมพงษ์ยิง โตกลับมาที่เจ้ามาร์คยังอยู่ที่เจ้ามาร์คแทงลูกนี้ให้เตเล่แล้วก็ลบไปหนึ่งลบไปสองแล้วก็ออกนะครับแล้วเริ่มกันใหม่นะครับแล้วก็เป็นเจ้าเซมธชาติกดขวาลูกนี้หายเงียบแล้วก็เอ็กเลียวยังอยู่เข้ากลางลูกที่เอ็มพิสุทธิ์แทงมาลูกนี้แล้วก็ เจ้ามาร์คกระโดดยิงลูกนี้แทงออกไปตามช่องเจ้าเค้กเบิร์นออกมาแล้วก็โอ้ยลูกนี้จากอันนั้นลูกนี้ขวาใส่ซ้ายแล้วก็อยู่ที่ ยังไงยังอยู่พี่นนท์และกนนท์นี่ แล้วเจ้าวิ พี่นนท์และกนนท์นี่โตกลับมาลูกนี้ยังไงแล้วก็เฮ้ยหลังมาที่เกมสมบูรณ์เบิร์นไปที่เจ้าเพชรเพชรกับลูกนี้แล้วก็ยังไง เรียบ ทิ้งออกมาที่กอล์ฟเซอร์วิส กอล์ฟเซอร์วิสเจอแล้วก็ผ่านไปแล้วจ้า ธนาชัยเตะบอลทิ้งออกมาบอลยังอยู่ที่วรนาถ แล้วก็ปัดทิ้งเกมสมพงษ์ยิงลูกนี้แล้วก็ยังไงโอ้โห ออกหลังประตูไปโตกลับมาแล้วจ้าเจ้ามาร์คแล้วก็ โอ้โห